ไอไม่หยุดเลยค่ะเพื่อนๆ <coughs> เนี่ยน้ำยาค่ะ แล้วก็ขนมจีนเนี่ยค่ะ ไอไม่หยุด นี่เพิ่งจะแบบไอแล้วกินได้เนี่ยค่ะ ขนมจีนใส่ไปแล้วค่ะ คันคอ อร่อยมาก ขออภัยที่แต่งตัวไม่สุภาพ อาบน้ำเสร็จก็เลยแบบกะว่าจะนอนแต่หิวค่ะ จะกินยานอนนะคะ กลัวเป็นโควิดกลับมาอีก วันนี้ก็เลยไม่ได้ไปไหน ซื้อขนมจีนก็ทำ คุณลุงไปซื้อก็ทำเสร็จใหม่ๆเลยค่ะ ร้อนๆ แต่กว่าจะได้กินก็เย็นละ ลูกชิ้น ไอจนน้ำตาแตก น้ำเยอะมาก ผักก็เยอะ ตอนนี้ 5 โมงแล้ว ตอนบ่าย 4 โมงให้คุณลุงกินแทน ตอนนั้นไอมากๆเลย ช้อนมีสองคู่ ที่คุณลุงกินไปคู่หนึ่ง เอ้า คือซดบ่เข้าปาก ขอบคุณเพื่อนๆที่เสียสละมารับชม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่จ๋า มาฝากกดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า ขออภัยที่แต่งตัวไม่สุภาพนะคะ อันนี้มันเป็นเสื้อกล้ามอะค่ะ แล้วทีนี้จะนอนแล้วก็เลยใส่เสื้อกล้าม เพราะอาบน้ำแล้ว มันไอมาก แล้วก็เริ่มดีขึ้น ยังไม่กินอะไรก็เลยหิวลุกมากินค่ะ ก็ต้องแปรงฟันล้างหน้าใหม่แล้ว <laughs> บ๊ายบายค่ะ